สวัสดีค่ะ กลับมารีวิวกันต่อด้วยรหัสสินค้า 01715 นะคะ ลักษณะพิเศษของตัวนี้ก่อนอื่นเลยเรื่องหนังค่ะ หนังเนี่ยจะมีความรู้สึกที่นุ่มมือค่ะ จับแล้วรู้สึกเหมือนหนังแท้เลย ตัวนี้หนังตัวนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ แม่ค้าเชียร์ ด้วยส่วนของตัวทรงนะคะ ตัวทรงจะมีลักษณะน่ารักน่ารัก มีการปักหมุดตามลวดลายต่างๆ รวมถึงด้านข้างเนี่ยนะคะที่มีการใส่เป็นหัวแล้วก็ปักหมุดอย่างนี้นะคะ ลักษณะของตัวทรงนี้นะคะ ด้านใน ก็จะมี 3 ช่องเหมือนเดิม ช่องซิปด้านใน ตรงกลางเป็นซิป แล้วก็ที่ใส่ของนะคะ ก็ด้านหลังก็จะมีซิปค่ะ ทรงนี้นะคะเป็นทรง ถือสบายๆคล้องมือก็ได้ หรือว่าจะใส่กับคู่กับสายยาว จะสะพายบ่าคล้องไหล่ได้หมดเลยนะคะ เหมาะสำหรับวันไปเที่ยวอีกนั่นแหละค่ะ ของไม่เยอะมาก แต่ว่าทรงนี้ก็ ใส่พอได้เยอะอยู่ แล้วก็น้ำหนักกระเป๋าไม่หนักด้วย ถ้าใครที่สนใจทรงนี้ก็ติดต่อได้นะคะ แม่ค้าชอบค่ะ เพราะว่าใส่สายยาวมาแล้วตอนถ่ายรูปนะคะ ดูน่ารักมากๆเลย สนใจติดต่อ 086-8884977 หรือว่าหน้าเว็บเพจได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ